สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ครับเมื่อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่บ้านปอแดงครับตำบล ที่บ้านหนองปอแดงตำบลกวางโจรครับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ บ่ไกลจากบ้านผมก็ดอกก็เลยมานอนอยู่บ้านครับเมื่อคืนนี้ มานอนที่จตุรัสนะครับเดินทางประมาณ ชั่วโมงกว่าๆจะฮอดแล้วครับงานคืนนี้ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าครับของรถลำโพง นะครับ เฮ็ดอีหยังไปฮอดไสแล้วนะครับหลังจากที่ ถ่ายคลิปครั้งที่แล้วให้พี่น้องเบิ่งมือวันที่สิบ สิบแปด สิบเก้าบ่ครับ สิบแปด สิบเก้าครับมามามื้อนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ สุดยอดไปแล้วครับพี่น้อง ไฮดรอลิก เรียบร้อยครับ ขึ้นโค้งเรียบร้อย สวัสดีช่างน้อยด้วยนะครับสวัสดีครับ กำลังขึ้นฟ้าที่นั่น
ฮะ
กำลังขึ้นฟ้า
หลังคาจ้ะ
หลังคา หลังคานี่เป็นหลังคาเดียวเลยครับพี่น้องครับเปิดขึ้นฝาเดียวว่าสั้นสร้างหน่อยว่า บ่เฮ็ดแบบสองฝาคือเก่าครับรถลอยรั่ว ครับ เป็นฝาเดียวเปิดขึ้น ปึ๊บขึ้นไปทางเดียวเลยครับแต่ก่อนเนี่ยมันเปิดสองฝานะครับ เห็นจุดบกพร่องของรถคันนั้นแล้วก็ไม่แก้ไขเป็นคันนี้ก็สมบูรณ์ ขึ้นกว่าเก่า นะครับ รถคัน อยู่สาวน้อยนะก็อีได้เอามาแก้ไข ไม่พร้อมคือกันครับ หลังจากใช้งานไปสองฤดูกาล นะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดใหม่ คือกัน ปูพื้นปูยังเรียบร้อยแล้วครับโอ้สวยงามเลยครับ
ไม่เบิกเงินบ่ครับ
<laughs> เห็นหน้าถามหาเบิกตังรถสร้างหน่อยมาตรฐาน
ไม่ได้เห็นนา
ว่าจะเห็นหน้า ปูพื้น กำลัง ไล่เย็บ ดูมันอยู่ครับนี่ ผู้หนึ่งขึ้นโค้งผู้หนึ่งไล่เสียบ ช่างน้อยโมดิฟาย สวยงามนะครับขึ้นรูปแล้ว เบื้องดีเลยครับนี่ นี่ เป้าหมายคือมือปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องครับ สองคันครับไปจอด อีกชุดหนึ่งก็อีตั้งเอาตั้งนั่งร้านเอาครับ เป็นเครื่องเสียงทั้งหมดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ที่ไปตั้งอยู่มือปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฝากพี่น้องครับ วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับบอสโจแจกใครอีกหนึ่งแสนฟอง นะครับคนละแปดฟองนะครับไปสิบคนรับเลยครับแปดสิบฟองครับ ไม่มีเงื่อนไขไปถึงหน้างานรับเลยครับ พี่น้องไปเที่ยวงานก็ไปรับเลย คนละแปดฟอง ครับสุดยอดบอสโจ นะครับแจกอีกแล้ว จะเป็นวันสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับ ฉาก แสงสีเสียงก็อีเปลี่ยนใหม่ ไปตามฤดูกาลแต่ละฤดูกาลครับ ก็อีมีอย่างมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่นครับ โชว์ใหม่สคริปต์ใหม่ นะครับ วันปิดฤดูกาลนะครับ แล้วก็อีเขาไปเรียนบ้าน แม่ยายบ้านพ่อตาจาก เช้าเขาออกไปงานนะครับ ได้ยินข่าวว่าได้อึ่ง ส่วนทางนี้ครับ เฮ็ดเสืออยู่ ปกติคือเก่าครับพี่น้องคน จิตสนใจอยากได้เสือไปแจกไปแถม งานบุญงานบวชเฮียนุงเฮียนาค ร้านค้าร้านขายครับไปแจก โทรหาแม่เพิ่นได้เลยครับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งหนึ่งโอ้ย ศูนย์หกหนึ่งซัด ศูนย์เก้าเจ็ดสามสองสี่เก้าสามหกห้าครับ ศูนย์เก้าเจ็ดสามสองสี่เก้าสามหกห้าโทรหาแม่เพิ่นได้เลยครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ส่งของสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารัก กำลังจัดเกี่ยวของไปส่ง
ครับ
แล้วย่านฝนตกใส่ที่บ่ได้ห่อจะลืมขาดขาใบมันลง
ไปไทยไปในเมือง
โอเค
เอาไปกรุงเทพ
เอาฉันเอาเอาเอาผ่าลงก่อน
คือได้ยินครับว่าหมานอีกแล้วติเนี่ย
ไปก่อน
หมานอีกแล้วติเนี่ย
ร้านด้วย
<laughs>
มันสั่งเงินไปให้ร้าน
ครับ สวัสดีน้องน้ำผึ้งด้วยนะครับ
อืม อืม มัน
บี บี อันนี้จากอะไรจากใครที่ไหนยังไง
จากจากจาก เอฟ ซี สิงคโปร์ น้อง พ่อน้องพี่ต้นข้าว พ่อน้องพี่ต้นข้าวหรือเปล่าเอาเอาโทรศัพท์ไว้เบิ่งเนี่ยแม่จำได้ปะ
อ๋อเจ้าเจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ
เจ้าเก่าเจ้าประจำ
เจ้าเจ้าประจำเจ้าประจำโอนเข้าบัญชีบี อ่า เนี่ย เจ้า นี่แหละเพราะอหย่างตักยัง
พ่อพี่ต้นข้าว นี่
เจ้าประจำเจ้าประจำพ่อพี่ต้นข้าว
เอฟซีสิงคโปร์พ่อพี่ต้นข้าวนี่อยู่ในไลฟ์
พ่อพี่ต้นข้าวทำอะไรให้ลูกสาว ให้ลูกสาวอวยพรให้ พ่อพี่ต้นข้าวหน่อยให้ให้ ให้อุ๋งอิงสองพัน
ครับ
ให้ ให้เองจี้ห้าร้อย
พี่มอนอิงห้าร้อย
ให้พี่หมอนอิงห้าร้อยนะคะฝากไปแล้วค่ะค่ะ
ครับ
เอฟ ซี พ่อพี่ต้นข้าวจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ครับนี่
เข้าบัญชีน้องบีมานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ อันบัญชีฝากก็เลยเอาฝากไป
ครับเอามื้อแลงก็ได้ไป ให้น้องอยู่งานเมื่อคืนนี้โอ้ยฝนตกบ่ได้เล่นจ้อยเลยตนถึงเจ้าภาพเลยตนถึงหมอลำ
ไม่ได้เลย หาหม่องจะอยู่บ่เงี้ย
เปียกอีหลีมื้อใดก็ได้อันนี้พ่อไปไส
พ่อไปหาธนดล
เอาแล้วรถตู้ผมอยู่ไส
รถตู้อยู่อยู่ศูนย์คนวาสีแม่พาไปเอา
เดี๋ยวแม่ไปส่ง
อ๋อ
แม่พาไปส่งเอารถเสร็จแล้วแล้วบ่มีคนพาไปเอา
รถเสร็จแล้วเสร็จหมดทุกอย่าง
อืม
พ่อเตลิดไป หาธนดลรถไปเช็ครถทั้งสองคันสามคันอยู่งานคนละพ่ออยู่
อ๋อ
ชิ้นเลยไปดิ
งาน
ครับ เอาเดี๋ยวผมไปนนท์โพก่อนเดี๋ยวผมกลับมา
เอารถเก๋งไป
อืม
น้ำผึ้งเอากุญแจรถมาให้หน่อย
กุญแจอยู่ในกระป๋อง ปองหน้าบ้าน
ไป ขอบคุณพ่อพี่ต้นข้าวด้วยนะครับจากสิงคโปร์แล้วโอนมาให้อยู่เรื่อยเลย
ขอให้เฮงๆรวยๆหลายรอบแล้วสามสี่รอบแล้ว
ครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ เฮงๆรวยๆ ปังๆรวยแล้วรวยอีกครับ
ไอ้สุดมา
ครับ
ขอบคุณเอฟซีที่กับเอฟซีต้องอยู่ที่นะ ขอบคุณขอบคุณทำมาสองร้อยขอบคุณหลายๆ
เออ เอา โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตเดินทาง ไป บ้านพ่อตาแม่ยายจาก เขาครับได้ยินข่าวว่าเพิ่น ได้อึงไว้รอถ่า เบิ่งได้หน่อยได้หลายซ้ำใด จะได้พบไปฝากอุ๋งอิ๋งบ่ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ